แอบพากย์มังงะ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ สามสิบหก เฮ้ย น้องชาย ฉันเห็นว่าเธอกระดูกแข็งแรงมาก และเป็นหนึ่งในนักศิลปะต่อสู้ที่เก่งกาจ ฉันมีหนังสือเคล็ดวิชาศิลปะต่อสู้พิเศษอยู่เล่มหนึ่ง ที่เห็นว่าชะตามันถูกกับเธอ ฉันจะขายให้เธอถูกๆหนึ่งร้อยก็พอ เฮ้ย ไอ้แกนี่มันนักต้มตุ๋นมันหลอกเงินพวกเรา ทำไมแกไม่ต่อยเขาแต่กลับมาต่อยพวกเราฮะ เฮ้ย เป็นงี้นี่เอง ปู่ครับ ผมพกเงินมาไม่เยอะมีทั้งหมดห้าพันผมให้ปู่หมดเลย ปู่เอาเงินคืนเขาไปเถอะนะครับและทีหลังก็อย่าไปหลอกเงินใครอีก ไอ้ใจดีจริง เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้เงินเป็นของฉันพวกนายจะมาแย่งของฉันไม่ได้นะ เฮ้ยลุง หืม กลิ่นไอแบบนี้ กำลังภายใน ชิง ตุ้ม เอาแล้วพระเอกเราไปไหนเนี่ย ท่านนายพล แกต้องตาย ยาตี ที่แท้ ก็เป็นพวกฝึกกำลังภายในเหมือนกัน อายุน้อย หมัดเบาแต่กลับฝึกจนถึงขั้นที่มีดปืนทำอะไรไม่ได้เสร็จแล้ว ถึงว่าทำไมไอ้พวกนั้น มันถึงได้กดดันพวกเราลงมือ ชิว น้องชาย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับนาย ฉันไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ทางที่ดีนายอย่าเข้ามายุ่งจะดีกว่า ตายยาจิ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 ยา เอ๊ะ ยา ไม่ได้แบบนี้ต้องไม่จบแน่ ชิว อะไรเนาะ ชิม มากันให้ เออ ที่แท้นอกจากหมัดแล้ว กำลังภายในส่วนอื่นของร่างกายเขาก็ยังฝึกไม่พอ ถึงจะไม่สามารถต้านทานพลังดาบของเราไว้ได้ ถ้านายไม่ไปช่วยไอ้ขอทานนั่นก็คงไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้หรอก นายเป็นเด็กดีรออยู่ตรงนั้นดีๆเหอะ อย่ามาขัดขวางฉันจะดีกว่า แกห้ามทำอะไรท่านนายพลเด็ดขาดอย่าเชื่อ เฮ้ยโดนแทงแล้ว ฉันเตือนดีๆแล้วนายไม่ฟังงั้นก็ตายไปซะเถอะ เชื่อ <laughs> ลาก่อนน้องชาย ชิงชุบปิ้งเอาพระเอกมาแล้วครับผม แล้วพระเอกไปไหนมาวะเนี่ย อะไรกัน แกรังแกคนของฉันเหรออยากตายมากเลยสินะ จริง จะไปซื้อตุ๊กตาใช่ไหมเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย นู่แต่หายไปไหนไปเอาไอ้ตัวนี้มานี่เอง เฮ้ย จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม